อันนี้เป็นเทคนิคการตัดด้วยกรรไกรนะ เราจะตัดรองทรงด้วยกรรไกร วิธีง่ายๆเบื้องต้น 1 การจับหวีก่อน 1 2 3 เราเริ่มตั้งแต่การจับหวีนะอันเนี้ย ทำไมต้องเรียนจับหวี และหวีแต่ละแบบ แตกต่างกันยังไงบ้าง เช่นหวีใหญ่ หวีขาวเล็กนะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูทีละอันเลยนะฮะ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมจะใช้หวีใหญ่ก่อนนะ เริ่มนะคำว่าเริ่มเนี่ยเริ่มจากจอนก็ได้เริ่มจากหลังหูก็ได้ เริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเริ่มจากด้านหลังก่อน แล้วก็ใช้ตัดตรงเนี่ยใช้กลกรรไกร ไล่ขึ้นไป ดูตรงนี้นะนี่เนี่ยเทคนิคการวางหวีไหมฮะ เนี่ย เราตัด ให้เป็นรองทรง แทนปัตเตอร์เลียนเนี่ย ถ้าเราใช้กรรไกรได้นะเทคนิคการจับกรรไกรสำคัญที่สุด เนี่ยกรรไกรอย่าเยอะนี้แค่นี้พอ อ้าให้สุด ให้ smooth นะปุ๊บปุ๊บ สิ่งที่สำคัญให้ฝึกกรรไกรแล้วหวีให้คล่องนะปุ๊บนะ1 2 3ปุ๊บ ช้าๆเห็นไหมครับปุ๊บ ไม่ต้องรีบตัด เราตัดแบบคาดหวังนะ คำว่าคาดหวังก็คือตัดออกมาต้องสวย ไม่ต้องรีบตัดนะช้าๆค่อยวาง อันนี้เขาเรียกว่าเราตัดเอากรอบก่อน ตรงนี้ยากสุดก็คือมุมศีรษะ ให้ดูข้างเดียวพอวันแต่ว่าให้เราเข้าใจทีละตำแหน่งเนาะ หนึ่งศีรษะมี3ด้านซ้ายขวาหน้าหลังก็ เราก็ตัดแต่ละฝั่งให้เก่ง ไล่สเต็ปขึ้นมาเห็นไหมครับช้าๆเนี่ยตรงนี้ถ้าเราตัดไม่ลงเราอย่าเพิ่งไปที่อื่น ปุ๊บแล้วตรงนี้ก็ล็อกมาเทคนิคก็คือเนี่ยพลิกหวีเห็นไหมครับ1 2 3แต่ให้เราพลิกด้วยนิ้วไม่ต้องใช้แขนนะ ใช้แค่นิ้วปุ๊บ เห็นไหมครับช้าๆตัดไปก็ซ้อมไปด้วย ปุ๊บ ช้าๆเห็นไหมครับปุ๊บ ตัดเฉพาะเส้นผมที่อยู่ในหวีเท่านั้น ให้สังเกตดูเทคนิคสำคัญอยู่ที่การจับอุปกรณ์เนาะ เราจะตัดผมเก่งไม่เก่ง ให้เราฝึกการจับหวีให้แม่นยำ เพราะหวีนี่จะเป็นตัวบังคับเส้นผม เห็นไหมครับเส้นผมมาด้านนี้ ผมก็จะตัดย้อนขึ้นไปไหมครับ ย้อนเส้นผมขึ้นไป เห็นไหมครับ ตัดเนี่ยเก็บลูกผมนิดๆปุ๊บมา แล้วก็มามุมนี้นะครับช้าๆขึ้นไป ตัดผมเฉพาะอยู่ในหวีไหมครับช้าๆแต่กรรไกรเนี่ย จะอ้ากรรไกรแบบเต็มที่เลยเห็นไหมครับปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ช้าๆไม่ต้องรีบ นั่งตัดก็ได้ยืนตัดก็ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเก้าอี้ เห็นไหมครับพอเราตัดตัวนี้เสร็จ เนี่ยงานก็จะสมบูรณ์เลยนะครับเนี่ย การฝึกเบื้องต้นแต่ผลงานออกมาเป็นมืออาชีพเลยนะ ดูแบบไม่ได้ยุ่งยากนะครับตัดสบายๆตัดผมเราต้องมีความสุขด้วยนะแต่ถ้าตัดไปแล้วอย่าเครียด คำว่ามีความสุขก็คือตัดแล้วให้ผลงานออกมาละมุนดูธรรมชาติดูสวย เส้นผมธรรมชาติเนี่ย แล้วเราเข้าใจเส้นผมมาด้านนี้ก็ตัดย้อนขึ้นไปนะครับ ครั้งนี้ก็เริ่มมุมตรงนี้เล็กๆน้อยๆค่อยๆเก็บไป พอเราตัดตัวนี้เสร็จปุ๊บนะฮะยกขึ้นมา ตัวนี้เริ่มหน้าหวีแล้วก็ค่อยปรับขึ้นไปช้าๆเห็นไหมครับ แล้วก็มาตรงสันหวีกรรไกรวางตรงสันหวี ดูแรกๆมันอาจจะดูยากหน่อยแต่ฝึกไปสักพักก็จะเริ่ม ชินมีความคุ้นชินและเกิดความแม่นยำมากขึ้นมากขึ้นเหมือนเราค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่อยๆฝึก เห็นไหมครับ อย่างเทคนิคผมปุ๊บหวีลงมาปุ๊บก็พลิกขึ้นมา คือให้เส้นผมเนี่ยเข้าในหวี การตัดผมที่เก่งนั่นหมายถึงว่าเราอะต้องหวีเส้นผมให้เข้าไปอยู่ในหวีเท่านั้นเองครับ เราไม่ได้มองที่ผลลัพธ์นะแต่เรามามองก่อนว่า วิธีการก่อนเริ่มต้นวิธีการก็คือการจับหวีให้เก่งให้คล่อง อันนี้ย้อนขึ้นมาใช่ไหมสันหวีนะครับ เห็นไหมครับ ให้เข้าใจ พอเราเข้าใจหนึ่งธรรมชาติเส้นผมสองเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง คนที่เรียนเป็นช่างตัดผมที่เก่งเนี่ยเขาให้เข้าใจ ธรรมชาติของเส้นผมก็คือเป็นงานที่เราจะทำอันที่สองก็คือมาเข้าใจความถนัดของตัวเราเอง นะเช่นเนี่ย การพลิกหวีเนี่ยเราซ้อมเยอะๆเลย พลิกฝึกทุกวันก็เหมือนเรา เล่นดนตรีหรือเล่นกีฬาเรื่องเดียวกันเลยฮะเนี่ยซ้อมเยอะๆไหมครับ แบบเดียวกันค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งถามหา ผลลัพธ์นะว่าสวยไม่สวยแต่ให้เราฝึกฝนให้เราเข้าใจก่อน แต่ถ้าเราไปโฟกัสที่ผลลัพธ์บางทีเราทำให้เรากดดันและเครียด และตัดผมแบบไม่มีความสุข จริงๆการเรียนตัดผมนี่ก็คือเป็นการฝึกสมาธิเราด้วยนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมันเป็นงาน เป็นศิลปะเนาะเส้นผมเนี่ยค่อยๆตัด นะตรงนี้มันถ้าผมประมาณเนี้ยจะไม่ขาวจนเกินไป จะดูนุ่มนวลดูคลาสสิกดูละมุนและใช้กรรไกรเนี่ย คำถามว่าถ้ากรรไกรกับปัตเตอร์เลียน ทำไมต้องมาตัดกรรไกรมันเสียเวลา ผลงานออกมาไม่เหมือนกันนะครับปัตเตอร์เลียนก็จะดูแข็ง แต่กรรไกรตัดออกมาแล้วมันจะละมุนและสิ่งที่สำคัญเวลาผมยาว ออกมาจะสวยนะฮะปุ๊บมาตรงจอนเส้นผมมาด้านนี้เราเข้าด้านนี้ก็ได้ เห็นไหมครับเข้าด้านข้างเส้นผมย้อนขึ้นอย่างนี้ได้ไหมก็ได้แต่เฉพาะตัดเฉพาะในหวีเท่านั้น พอเราตัดผมที่อยู่ในหวีเนี่ยออกมาจะสวยไหมครับ แต่ละมุนนะมุมนี้นะครับ อันนี้สันหวีเนี่ยวางที่เนื้อตรงนี้ปุ๊บปุ๊บเอาปลายหวีสะกิดเข้าไปปุ๊บกดออกมานะครับ นิดเดียวนะครับช้าๆเห็นไหมฝึกแค่นี้ฝึกวันละหน่อยละหน่อยละหน่อย ปุ๊บจับอย่างนี้ได้ไหมจับได้แต่จะทำงานยากแต่ถ้าจับนี้จะจับง่ายปุ๊บ นะครับปุ๊บนะฝึก ซ้อมเยอะๆนะครับ ค่อยๆตัดฝึกทีละข้าง ยิ่งถ้าเราได้ตัดซ้ำ ลูกค้าท่านเดิม เป็นญาติหรือเพื่อนคนเดิมหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะแม่นยำเส้นผม เส้นผมเราก็ไม่มีไม่กี่ประเภทนะเส้นตรงเส้นเล็กเส้นใหญ่หยิกหยักโศก แบบนี้เราจำสภาพเส้นผมแต่ละแบบให้ได้ก็จะเรียนง่ายมากครับ ฝึกเยอะๆนะครับ สิ่งที่สำคัญความนิ่งความใจเย็น ฝึกแค่เรื่องตัวตนของเราให้มาก แต่ถ้าเราไปถามหาความสวยมันก็จะกดดัน เราเพิ่งเรียน คงเป็นไปไม่ได้นะที่เราจะตัดให้มันสวยในวันเดียว แต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยการเก็บเส้นผมเนี่ยที่ความสวยก็จะเริ่ม เปิดเผยตัวเองมาทีละหน่อยทีละหน่อยซึ่งเราไม่ต้องไปถามหาเลยแต่ขึ้นอยู่กับวิธีการเรียนรู้ วิธีการจับเห็นไหมครับช้าๆ พอเราแบ่งแยกบริหารอารมณ์ได้เนี่ยสำคัญที่สุดคือเรื่องอารมณ์ ล้วนๆเลยการตัดผมเนี่ยถ้าอารมณ์หงุดหงิดก็จะตัดยากมาก เพราะถ้าใจเราเย็นมากเส้นผมสู้เราไม่ได้ ความนุ่มนวลความคลาสสิก ตัดผมที่คำว่าไม่ยากเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะเส้นผมมันเดินไม่ได้มันก็อยู่ที่เดิมอะ เราก็จะได้ไม่เครียดไงต้องมีคิดอะไรที่มันเป็นเชิงบวกนะทำให้เกิดพลังกำลังใจในการเรียนการตัด เห็นไหมครับ เส้นผมไม่ได้วิ่งหนีไปไหนอยู่ที่เดิมแต่ใจเราต่างหากที่เป็นผู้ใจร้อน กดดันตัวเองอะไรแบบนี้ก็จะหงุดหงิดเนาะ โอเคทีนี้เริ่มมีขาวเล็ก เริ่มมีขาวเล็กนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเก็บลึกขึ้นมาอีกทำให้จอยมันพลิ้วขึ้นอีก เฉพาะเส้นผมที่อยู่ในหวีไหมครับจะค่อยๆเก็บไป โอเค นะค่อยๆเก็บไปนะ มามุมนี้เส้นผมมาด้านนี้เราดูนะเราการเข้าปุ๊บ เส้นผมค่อยๆเก็บ ฝั่งนี้ก็ได้นะฝั่งนี้สำหรับที่หนาเนี่ย ก็จะค่อยๆเก็บไป อันนี้อาจจะตัดดูยากตรงไหนรู้ไหมฮะหนึ่งเส้นผมขาวด้วยดำด้วย ค่อยๆไล่ตัดเต็ปไป ขึ้นมาปุ๊บมาอันนี้จะตัด ความถุยไล่ขึ้นไป ค่อยๆตัดใจเย็น เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อันนี้เรามากันขอบตัวนี้นิดหนึ่ง ในแบบคมนิดนึงโอเค โอเคนี่ใช้ปลายหวีเนาะค่อยๆเก็บช้าๆขึ้นไป ผมถึงจะวางกรรไกรนะครับ เป็นเทคนิคการเรียนรู้กรรไกร เนี่ยเส้นผมมาด้านไหนเราใช้มุมยังไงบิดกรรไกรไหม มันจะต้องไม่โดนเนื้อไหมครับการวางกรรไกร ค่อยๆไล่ไป เส้นผมมาลงด้านนี้อาจจะเข้ายากตัวนี้แล้วก็ล็อกเส้นผม นะค่อยๆเก็บ ดึงขึ้นไป มุมนี้อาจจะยากหน่อยเพราะว่าเส้นผมเป็นการวางหวี อันนี้อาจารย์นั่งตัดเนาะถ้าปกติเรายืนตัดก็จะง่ายขึ้นอีก เราตัดซ้ำๆตรงไหนที่เรารู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์ก็ตัดซ้ำได้ ฝึก ใช้สันหวีไป แล้วก็ไล่ขึ้นไปอีกเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ให้ใช้ปลายกรรไกร นี่เราจะฝึกตัวเราเองใช้กรรไกรทั้งอันเลยในการเก็บ แต่ตัวนี้ก็ใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบได้นะ ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กๆกันขอบก็จะเป๊ะเลย กันลูกผมได้ โอเค โอเค ใช้คนกรรไกรนะฮะ ก็จะสมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้นค่อยๆเก็บไป นะครับ โอเค เนี่ยก็สมบูรณ์นะเทคนิคการ เรียนวันนี้ก็เรียนแค่ครึ่งเดียวพอแล้วก็จะได้ฝึกฝนก่อนนะ สองข้างทำเหมือนกันนะครับไม่ต้องกังวลฝึกเยอะๆนะครับ โอเคพี่อ๋อยได้ไหม